สวัสดีครับ พบกับผม SagoTech กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโปรเจกต์ใหม่ เป็นแมกกาซีนของ Ruger 10/22 ก็ชิ้นงานกำลังกะขนาดเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ แต่ว่าลงคลิปอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ขนาดที่ทำไว้ก็ในใจประมาณ 10-15 นัด แต่ว่ามันก็จะแล้วแต่ความแข็งของสปริงกับตัวปากแม็กนี่ก็กำลังพัฒนาอยู่ ยังไงเดี๋ยวเราลอง reload กันเลยดีกว่านะครับใส่ได้แข็งแรงเหมือนตัวจริงนะครับ เดี๋ยวลองดีดกระสุนออกดูก็ฟีดพอได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ผมอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องของตัวน็อตด้านนี้นิดหน่อย เดี๋ยวเราลองแกะดูแล้วกันปกติคนก็ถามหากันเยอะตัว Mac Ruger 10/22 นี่ก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครทำเท่าไหร่นะ ก็เลยลองทำดู ขึ้นแบบแต่เรื่องขนาดเอาไปสวมอะไรยังไงนี่ ผมไม่มั่นใจเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีตัว 10/22 จริงๆอยู่ในมือ อันนี้แกะแบบจากตัวแมกกาซีนบูปินเอา ด้านในเผื่อมีคนถามหาก็สปริงเนี่ยจะเป็นสปริงแบบกลม ก็น่าจะหาง่าย ไม่เหมือนสปริงแบบแบนที่พับอย่างนั้นน่าจะยากกว่า แล้วก็ลิ้นแม็ก มีอยู่ 3 ชิ้นแล้วก็สปริง ซึ่งสปริงนี่ก็เหมือนเดิมครับ ผมไม่มี <laughs> หาซื้อยาก อาจจะต้องสั่งให้ลูกค้าถ้าเกิดสนใจซื้อไปก็ต้องไปหาสปริงสั่งเอง แต่ว่าสเปคอะไรเดี๋ยวผมอาจจะระบุไปให้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดติดตามเพื่อดูโปรเจกต์อื่นๆได้ ขอบคุณครับ